ยัดไปทีเอาหลุดหลุดหลุดจังหวะนี้เจอปัดล้มไปครับ
ก้องธรณีโชว์ฟิตเต็มร้อยก่อนบู๊ซุปเปอร์เล็กในศึกวันลุมพินี
ออกขวาครับ
หกสิบแปด
เจ้าบัวใหญ่ ซ้ายครับก้องธรณี
ก่อนรับชมคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานให้เราด้วยนะครับ ก้องธรณีสอสมหมายมวยซ้ายดุดันวัย ยี่สิบเจ็ด ปีจากเพชรบูรณ์เจ้าของสถิติชนะ แปด จาก เก้า ไฟท์ที่เพิ่งคว้าสัญญานักกีฬาวันมาหมาดๆเตรียมเจอบททดสอบสุดหินซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าแชมป์โลกวันคิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวท โดยล่าสุดเมื่อวันพฤหัสที่ สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมาก้องธรณีได้เปิดค่ายมวยสอสมหมายย่านบางกะปิที่เจ้าตัวฝึกซ้อมอยู่ในปัจจุบันต้อนรับพี่น้องสื่อมวลชนเพื่อทำกิจกรรม Open Workout โชว์เนื้อตัวล่าสุดให้บรรดาสื่อเก็บภาพอย่างเต็มอิ่มรวมถึงให้สัมภาษณ์พูดถึงความพร้อมก่อนขึ้นชกหนึ่งในไฟท์ที่สำคัญที่สุดในชีวิตของตัวเองที่กำลังจะเปิดฉากขึ้นในอีกไม่นานนี้ ผมรู้สึกเป็นรองคู่ชกมากที่สุดครั้งแรกในชีวิตแต่ไม่มีความกังวลอะไรในการเจอกับพี่ซุปเปอร์เล็กเราแค่ต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดพี่เขาก็เป็นฝ่ายเดินลุยเข้ามาอัดผมอยู่แล้วผมก็ต้องอดทนให้ได้พยายามทำผลงานให้ดีที่สุดแล้วไปดูกันบนเวทีไม่มีอะไรแน่นอนของแบบนี้มันโดนกันได้ครับเมื่อขึ้นไปสู้กันแล้วคงไม่มีใครกลัวใครผมมองว่าโอกาสชนะในไฟนี้อยู่ที่ ห้าสิบ ห้าสิบ ครับ โดยในไฟนี้เหล่าเกจิหลายสำนักมองไปในทิศทางเดียวกันว่าก้องธรณีเป็นรองซุปเปอร์เล็กอย่างชัดเจนนะครับซึ่งเจ้าตัวเองก็ทราบในเรื่องนี้ดีทำให้ต้องฟิตซ้อมกันอย่างเข้มข้นเลยและเพื่อนๆคิดยังไงกับไฟที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้พิมพ์บอกเราได้ที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้เลยครับ และเพื่อนๆคิดยังไงกับไฟที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้พิมพ์บอกเราได้ที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้เลยครับ และก่อนจะจากกันไปในวันนี้แอดมินขอวอนมือน้อยๆของพี่ๆน้องๆคอมวยช่วยกันกด Subscribe ให้แอดมินด้วยนะครับคนดูคลิปแอดมินหนึ่งคลิปมีแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เองที่กด Subscribe ให้เราปวดใจมากเลยครับ